สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน EP ที่ 50 แล้วนะคะพี่ๆวันนี้ช่องน้องระพีนะคะ มีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ จะส่งแบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องให้ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะ ให้รีบทักรีบโทรเข้ามาก่อนเลยนะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการจะส่งให้ฟรีเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระนางพญานะคะ องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่3นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญชินราชนะคะ เหรียญชินราชนะคะพี่ๆเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะ เก่ามากเลยนะพี่ๆเหรียญนี้นะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่5นะคะพี่ๆจังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะ พระพุทธชินราชนะ ไปกันต่อรายการที่6นะคะ ก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเก่ามากเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ400 บาทจะส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆไม่บวกค่าส่งเพิ่มแล้วนะคะ จัดส่งให้แบบ EMS เลยนะคะพี่ๆไปรษณีย์ไทยแบบด่วนเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญชินราชนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจเลยนะคะพี่ๆน่าจะเป็นเหรียญหล่อนะคะ หรือไม่หล่อนะพี่ๆประมาณนี้เลยนะแต่เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ๆสวยมากเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะรายการที่9นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระเนื้อดินเก่านะคะไม่ทราบชื่อไม่ทราบที่เลยนะ พี่ๆท่านไหนทราบชื่อนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆพระเนื้อดินเก่านะคะรายการที่9นะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะรายการที่10ก็จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆจอบหลวงพ่อไปเรียมกรอบพลาสติกเปิดข้างหน้ามาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะรายการที่10นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะถูกใจรายการไหนให้รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่50แล้วนะคะพี่ๆ50นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ๆจังหวัดอยุธยานะคะเก่าๆเลยนะคะเหรียญนี้นะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะพี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามานะเป็นรายการที่12นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องให้ช่องน้องระพีด้วยนะคะพี่ๆเพื่อจะได้ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆรายการใหม่ๆนะคะ ไปกันต่อรายการที่14นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆนี่นะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่15นะคะรายการที่15นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสังฆจายนะคะ นี่นะคะพี่ๆสังฆจายนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะรายการที่15เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะพี่ๆก็จะเป็นขุนแผนพายคู่นะคะ ขุนแผนพายคู่นะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการจัดส่งฟรีเลยนะคะไม่เก็บค่าส่งแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆปลอดภัยนะคะพี่ๆปลอดภัยนะคะ เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ ขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้ผ่านไลน์นะ ไปกันต่อรายการที่ 18 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระเก่าไม่ทราบชื่อไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 18 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระเนื้อดินเก่านะคะ พระเนื้อดินเก่านะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 20 นะคะพี่ๆรายการที่ 20 ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 20 นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 21 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระรอดนะคะ พระรอดนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนไม่ชัดนะคะ รายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆพระกิ่งนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ เป็นรายการที่ 23 นะ ไปกันต่อรายการที่ 24 นะคะ เป็น อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ พี่ๆนี่นะคะ พระครูพุทธซ้อนนะคะ พุทธซ้อนใหญ่หรือเปล่า ขี่คอหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆนี่นะคะ ตัวเล็กมองไม่ค่อยเห็นนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 24 นะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ พี่ๆไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะ พี่ๆรายการที่ 25 ก็จะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ดูนะคะ พี่ๆเลี่ยมตลับให้พร้อมใช้งานนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code ด้านล่างนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ